นางไพเราะ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เจอกัน อี พี สองครับพี่น้องครับ <coughs> บรรยากาศหน้างาน
เมียอา
มื้อนี้ลมแห้งๆพี่น้อง
สี่สิบบาท แม่แม่บัว พ่อผัดไทย
เดินบรรยากาศ
นาง นางเลิศ ห้าสิบบาท นางยาพิ
นี่คือหน้างาน
พร้อมครอบครัว
มีโรงทานพร้อมเด้พี่น้อง
สามร้อยบาทนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับ
ทีมงานเฮาก็ กำลังแวะเวียนมากินข้าว
น้องที่ร่วมทำบุญนะครับ นี้นะครับขอ
ทางวัดเพิ่นเลี้ยง
เป็นบุญกุศลที่พี่น้องได้ร่วมสร้างนะครับ
ทีมงานเฮากำลังกินข้าวพี่น้อง
ให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขนะครับบ่เจ็บบ่จนนะครับ บุญบารมีนะครับต้องสร้างเองนะครับสร้างไปเรื่อยๆนะครับอาจจะ
ได้แซ่บบ่
บ่หลายแต่ว่าเขาให้ดูมันก็หลายเองนะครับแต่น่าจะ
กินได้กินได้กินได้ โอ้คือยังมี
ฝากไว้กับพี่น้องนะครับบุญกุศล
มาตรฐานอยู่เนาะ คือมีในจุอย่างดี
อืมเขาเจ้าย่างอีหยังวะน่ะผมบ่ทันได้ซิมซ้ำเขาเจ้าตักมา
นะครับ ติดตัวเขาตลอดไปนะครับบ่มีใคร
อืม
ญาติสิ่งใดนะครับบ่
ย่าง
ซิมเบิ่งซิม
มีการซื้อขายใด ไปเฮ็ดไปใดนะครับ อีกจักหน่อยนะครับพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ ที่ได้พาทำนะครับพา ทำพิธีทางพระพุทธศาสนานะครับถ้าพี่น้องที่จะร่วมนะครับขอเรียนเชิญนะครับทาง พระรามเวทีนะครับ ที่ทางพระพุทธเจ้าเพิ่นสิสวดอภิธามงคลนะครับ ทำพิธีทางพระพุทธศาสนา มื้อนี้ก็อาจจะเร็วขึ้นนะครับเพราะว่า มีหลายอย่างนะครับปรับไปตามสถานการณ์
กับข้าวกำลังเบิดชุดนี้พี่น้องชุดใหม่มา
ปรับไปตามเวลานะครับ
มีขนมจีนมี
นั่นก็
หลายอย่าง
ฝากประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องที่จะร่วมนะครับพิธีมงคลนะครับ
อิ่มแล้วบ่ โอ้ โอ้โอ้จนได้เบิ้ลเว้ย
อีกสักหน่อยพระพุทธเจ้าเพิ่นมาพร้อมนะครับก็เลย ประชาสัมพันธ์ฝากพี่น้องไว้นะครับ
ขนมจีน ตำส้มก็มี
การเมื่อแรกกับ
โอ้คักคัก
พี่น้องจะได้ม่วนซื่นนะครับครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหมอลำคณะใหญ่
ทีมงานเขากำลังกินข้าวครับพี่น้องครับ
จาก คุณแม่
เอฟซีถามหาน้องอ่อน
คุณแม่สำลีนะครับเป็นประธานใหญ่นะครับได้
น้องอ่อนคนสวยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นำมาให้พี่น้องนะครับ
เออ กับข้าวหลายอย่าง
ม่วนซื่นกันนะครับ
พอกินแล้วพอกินแล้ว
มื้อนี้มากินมากินข้าวอยู่งานค่ะ
หมอลำคณะใหญ่นะครับกันยังบอก
บ่กิน
กับข้าวแบบเยอะมาก
บ่ค่อยได้
กินข้าวนอก
เลย
มีปานใดนะ
บ้านนั่นวะ
ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะ
ครับก็ น่าจะเป็นตั้งความรู้สึก
ครับตอนนี้มากินข้าวนอกบ้าน
ตัวนี้เอาน้ำอัดลมเป็นน้ำส้มน้ำเขียวน้ำโค้ก
น่าจะเป็น ครั้งแรกนะครับที่
เอาก็ดี
ดีค่ะ
มีหมอลำคณะใหญ่มานะครับกับพี่น้อง
นะคะ เอาน้ำ อันนี้เลือกได้จริงเหรอคะ
เป็นบุญตานะครับบ้านเฮานะครับก็เขต
หนึ่งขวดค่ะเพราะหนึ่งขวดใหญ่มาก
อืม
อ๋อเอา
ตำบลนาหลาดนะครับพี่น้องใกล้เคียง
เอาน้ำอัดลมก็ได้ค่ะ
โอ้ยมันมีน้ำอัดลมราคาส้มเขียวโค้ก
ก็ได้ร่วมได้ชมน้ำกันนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะ
เอาโค้กค่ะแม่
โค้กนะคะ
ครับปีนี้
ขอบคุณ
โอ
นะครับ
ค่ะ
้มีบริหารมี
นั่นแม่มัน
ได้
บริการเสิร์ฟอย่างดี
ก็ดีนะคะมีบริการให้เลือกพร้อมเอา
กุศลนะครับได้เข้า
เนาะ
น้ำอัดลมเอาน้ำนี่ยังพร้อม
ขึ้นนะครับ
เอ๊ะสาวเสิร์ฟนี่หน้าคุ้นๆมาแต่ไสเนาะนะ
พี่น้อง ร่วมทำบุญ ให้น้อยกับ
<laughs>
การละที่ศรัทธาที่เขาเกิดนะครับ
หากินกินกินตั้งแต่มาฮอดที่แรก
ได้หมดเฮ็ดแล้วเขาสบายใจนั่นแหละคือบุญ
แซ่บบ่ กินแล้วกินแล้วพอใจ
ทำแล้วสบายใจ และการขอประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับเรื่องบุหรี่นะครับ
พ่อกินแล้วลูก พอกินแต่ลงรถที่แรกมันแต่หนูนอนอยู่
การที่สูบนะครับห้ามสูบบุหรี่นะครับ ขอให้ระมัดระวัง กับสนามหญ้าเทียมนะครับสนามฟุตซอลนะครับเพราะว่าเป็น มันเป็น พลาสติกกับเป็นยางนะครับเป็นเชื้อไฟได้อย่างดีเลยครับมันการ ช่วยกันนะครับ
อืม
บ่อยากให้สูบยาห่างไกลนะครับเพราะว่า
ไม่น้องน้องบอกว่าน้องบอกว่า
บ่อยากให้เกิดครับถ้าเป็นที่ทำติดเลย
เออ
ยายสนะ
ไปเยอะเลย
เออ
มานี่ให้จะถือให้นางบอก
นะครับ การนั้นก็ฝากเตือนนะ
เออเออ
นางก็เลยบอกพอถือแล้วนางก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูเอาไปไว้โต๊ะ
ครับใครเห็นสูบยาห่างไกล ช่วยบอกกันนะ
อ้าวได้อีหลีอ่ะโอ้สุดยอดแต่ว่า
ตาช่วยกัน ขอความร่วมมือพี่น้องที่
เออ อืม
มา ในบริเวณงานนะครับ ถ้าเห็นคนสูบยาห่างไกลนะครับให้บอกเตือนกันนะครับนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับในงานนี้อยากให้มันราบรื่น
เออ <laughs>
งานบุญกับอยากให้มีนะครับที่
อันนี้นักศึกษาทำงานพาร์ทไทม์ไหม
ก็แต่ความประสงค์นะครับอยากให้มันราบรื่นเพื่อจะได้บุญกุศลเต็มเปี่ยมนะครับและฝากฝากพี่น้องเป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับ
อืมอืม พอคือพอคือพอคือ กินได้ตลอดครับพี่น้องครับกินได้ตลอด โอ้ผักบ่ อ่านกับเขาก็ทยอยมาเรื่อยๆพี่น้อง ทยอยมาทยอยมา ตอนนี้รถเฮากำลังเดินทางมา เดินทางมา หลายแล้วพี่น้อง กำลังมาฮอดมาถึงผู้ใดที่ออก ช้าก็มาถึงช้า รถบัสมาถึงแล้ว มาถึงแล้ว <coughs> เท่าใดสามคันบ่เหลือคันหนึ่งแล้วก็รถหกล้อรถเวทีเฮามาเกือบครบแล้วครับพี่น้องครับ
รับบ่ ผ่านบ่ พอแน่แล้วรับผ่านบ่ โอ้ยผ่านเถอะนะ
รับ
ไปสนุกไปแล้ว
<coughs> รับเลยรับเลย
สนุกไปแล้ว
ระวังนูดทางหลังนะ
ระวังรถข้างหลังวะ
<laughs> เออนั่นกำกับฟันบางใหญ่เลยนูดทางหลัง
นี่ครับพี่น้อง
<coughs>
เขาเจ้าว่าเขากันผมบ้างจะสอนเนาะเขาเจ้าว่าที่นั่นมาทุกหมอลำมาทำ
เออ
มันกว้างกว่านี้เขาเจ้าตกใจไหมเห็นรถหมอลำ
เพียงอ่ะรถมันหลาย
บวชพ่อ
เออ
มันหลายครับ
ยัง ยังมาบ่ทันได้เบิดเด้เนี่ย
ผมเลยบอกว่าจังว่าประทัดเบิร์ดมา
อืม
นี่ครับพี่น้อง รู้แล้วคนเห็นตั้งทางไหนพอสรุป
ก็ มาพี่คือเก่าแหละ
เพิ่นกาเพิ่นพิการเพิ่นคิดว่ารถหมอลำเพิ่นมาสิบ่หลายปานนี้เพิ่นว่า
เออ รถหมอลำเกือบสามสิบคันแล้วครับโอ้
โอ้ยจะไปแล้วครับ พี่บอกผ่านบ่ผ่านวะ
กำลังจัดสถานที่เพื่อตอนนี้พี่น้อง ตกลงแล้วแบบใดบัดนี้ หันหน้าพุ่นบ่
พุ่นบ่ได้มันเอียงหลาย
เออเออเออ มันจะได้
นี่แหละไปเลย
มันก็จะได้จะได้ฮอดนี่พุ่นละยิงพุ่นละพุ่นละ เขาเจ้าเราสังสีดิ พุ่นละยิงขึ้นโน่นพุ่นเลย รถคันนี้เขาจะไปจอดใส่ครับนี่ครับรถคันนี้ครับ <laughs> รถคันนี้เขาจะไปจอดใส่ไหน ฮึ ปกติ เอ้า ว่ามันเสียงอิหยัง เอ้า ยิ่งอยู่ข้างนี่ตัวอยู่ดิ อยู่หน้ารถนี่ตัวนี้ โอ้ย ได้แล้วอาจารย์
ได้แล้วครับ
สรุปแล้วคือ เวทีตั้งหน้ากันพุ่นเลยครับพี่น้องครับ โอ้หากกใหม่ไง เอาโอเคครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ไว้เอาไว้สนิทควบคุมไว้ไว้สนิทครับพี่น้องครับในช่วงนี้เวลานี้ พอกันไหม คลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official เมื่อนี้เรียนอยู่บ้านไม้โพสีนะพี่น้องเด้อ จะลืมมาให้กำลังใจผู้ใดมาก่อนได้นั่งหน้ามาซาได้นั่งหลัง มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้กำลังใจพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ